สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี วันนี้นะคะ ลูกแก้วมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าสำหรับคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็สวยมากๆ ปีใหม่ไมล์น้อย ใครชอบความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดีไซน์เฉพาะตัวต้องคันนี้เลยค่ะ วันนี้พบกับ Mazda2 1.3 Skyactiv Sport High Connect ปี 2018 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์คันนี้เริ่มผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าสนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถเข้ามาคุยในเรื่องของเอกสารกันได้ แต่สำหรับคันนี้ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะ คันนี้จะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ ดอกเบี้ย 0% 1 ปีแรกค่ะ ยังไงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ และโปรโมชั่นที่บอยรถบ้านเข้ามาคุยกันได้นะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้ก็ยังแจกอยู่เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่อง Skyactiv Sport Technology ของทาง Mazda เขาเลย คันนี้มาในสีขาวสวยๆนะคะ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าก็ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ของ Mazda เลยค่ะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้ครบเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วย ในบริเวณไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะมีการตัดโครเมียมมานะคะ สวยๆเลย แล้วก็เจ้าคันนี้ดีไซน์ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าเฉพาะตัว เพราะว่าเขามีความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหราภายในตัวด้วยสำหรับวัยรุ่นที่ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจนะคะ อยากได้ความทันสมัยด้วย ฟังก์ชันครบนะคะ เจ้าคันนี้มีอยู่ทุกความต้องการเลยค่ะ ในส่วนด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ สีเทาดำมาพร้อมกับยางดันลอปเลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างของเขานะคะ ก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทรงรีแบบนี้เลยเราสามารถปลดล็อกและล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยนะคะ จะมีปุ่มกดให้เราปุ่มดำๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะคะ เขาติดกันรอยบริเวณมือจับประตูมาให้เราด้วยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็มีกันสาดมาให้ตรงรุ่นของ Mazda 2 เลย แล้วก็เจ้าคันนี้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ บนสุดมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะโลโก้ Mazda 2 พร้อมกับชื่อเครื่องยนต์ แล้วก็ไฟด้านหลังนะคะ ทรงแบบนี้เลยที่แก้วชอบเรียกว่าทรงตา Angry Bird นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ ด้านหลังมีฟังก์ชันให้เรานะคะ ก็คือเซ็นเซอร์กะระยะถอย 4 จุด พร้อมกับกล้องมองหลังนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าเจ้าคันนี้นะคะ เป็นทรงแฮชแบ็กภายในนะคะ เบาะแถวที่ 2 ของเขาสามารถพับลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนั่นเอง ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าสาวๆ คนไหนที่ขนรองเท้าเยอะนะคะ หรือว่าขนเสื้อผ้าเยอะ หรือว่าจะเป็นพ่อบ้านที่ต้องการพื้นที่ในการ support แม่บ้านนะคะ ในการไปช้อปปิ้งต่างๆ เจ้าคันนี้ค่อนข้างทำได้ดีเลยค่ะ แล้วก็สภาพด้านหลังนะคะ สภาพภายในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดชำรุดเลย ใครสนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยนะคะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วนะคะสำหรับระบบสตาร์ทของเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นระบบ Push Start นะคะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณด้านซ้ายหลังพวงมาลัย เมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอด้านบนใสๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าหน้าจอ Active Driving Display ก็คือเรานะคะจะสามารถเห็นความเร็วที่เราขับได้นะคะ โดยการสะท้อนบนหน้าจอนี้เลยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์เลยที่ลูกแก้วบอกไปนะคะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นกันชัดๆในกล้องเลยนะคะ บอกเลยไมล์แท้แน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มีระบบ multifunction ให้เราด้วยนะคะ มีปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ บริเวณหน้าจอเครื่องเสียง แล้วก็ยังมี cruise control บริเวณชุดควบคุมด้านขวามาให้เราด้วยค่ะ ในส่วนของหน้าจอของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยใช้งานง่ายมาก เพราะว่าเป็นระบบสัมผัสนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ยังเชื่อมต่อกับชุดควบคุมด้านหลังเกียร์ตรงนี้ด้วยนะคะ เราสามารถหมุนนะคะ กดได้เลยค่ะ ดูข้อมูลต่างๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วเขาก็ยังเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราได้ด้วย รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ สำหรับดีไซน์ของภายในเจ้าคันนี้นะคะบริเวณคอนโซลด้านหน้าแอร์ของเขาเนี่ยจะมาในทรงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างสปอร์ตเลย โดยการควบคุมแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบ manual นะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าเกียร์แบบนี้นะคะ เราสามารถหมุนปรับระดับแรงลมนะคะ แล้วก็ปรับระดับทิศทางลมอุณหภูมิต่างๆ ได้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็ยังรองรับ CD อยู่นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้ด้วยค่ะ เกียร์คันนี้อย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ ด้านหลังเกียร์เนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตให้เราด้วยนะคะ สามารถกดใช้ได้เลยค่ะ ด้านคอนโซลกลางนะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ที่นะคะแล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆ น้อยๆให้ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะเจ้าคันนี้นะคะ มาในเบาะผ้าสีดำนะคะ พร้อมกับลายกราฟิกนะคะ ตัดสลับสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็มีการโอบกระชับด้านข้างเล็กน้อยด้วยนะคะ นั่งสบายมากในส่วนของเบาะผ้าเนี่ยก็ค่อนข้างมีความนุ่มนะคะ แล้วก็นั่งสบายนั่นเองค่ะ ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ สมุดรับประกันเขาก็ยังอยู่เลย เจ้าของเดิมนะคะเข้าศูนย์นะคะเช็คอยู่เรื่อยๆเลยค่ะใครที่สนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ระบบความปลอดภัยที่แก้วบอกไปตอนต้นนะคะว่ามีเซ็นเซอร์แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ R ค่ะกล้องนะคะก็จะฉายขึ้นบริเวณหน้าจอของเราเลยพร้อมกับเส้นกะระยะให้เราด้วยค่ะทำงานนะคะควบคู่กับระบบเบรก ABS คันนี้มีระบบเปิดปิด Traction Control นะคะ iStop มีมาให้นะคะแล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ด้วยค่ะ สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะคะเน้นชื่อรุ่นและราคากันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Mazda 2 เครื่อง 1.3 Skyactiv Sport High Connect ปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะแล้วก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ 449,000 บาทค่ะใครกำลังมองหารุ่นนี้นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านหรือว่าชอบสีอื่นนะคะอยากได้สีโทนเข้มหน่อยนะคะสีเทาเข้มสีน้ำตาลนะคะหรือว่าสีแดงร้านเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะหรือใครอยากจะเล่นเป็น SUV นะคะ CX-3 ที่ร้านเราสีแดงก็มีเช่นเดียวกันค่ะสามารถเข้ามาดูรถนะคะทดลองขับได้ก่อนเลยและถ้าใครนะคะดูรถไม่เป็นสามารถพาเพื่อนพาญาตินะคะหรือว่าพาช่างที่มีความรู้เนี่ยสามารถเปิดดูได้ทุกจุดของรถเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกแก้วต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกแก้วต้องขอตัวลาไปก่อนมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ